สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคาเซอร์นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วน killer นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม
เพราะมันทำร้าย
มาไว้ ออก
โอ้โหด่าน
มาลันยาย
ด่าน
โอ้โห
ให้พ่อมึงเล่นไอ้สัตว์
<laughs>
แม่งฆ่ากูเลยไหมล่ะไอ้นรก
กูปั่นแล้ว กูไม่สนอะไรแล้ว
อะไรพี่
ปั่นเลยมึงปั่นเลย
ไม่มีล็อกเครื่อง มีรูนรูนม่วง
ไม่รู้นะกูเอาได้เครื่องนึงไงไอ้สัตว์ต้นตีนด่านอย่างนี้ เหมือนแม่งซ้ำแผลกูแบบเหมือนไคโดตอนโดนโซโล ปาดปาดท้องอ่ะไอ้สัตว์สภาพนั้นเลยแผลเก่า
ปาดเพิ่มอีก
ไอ้พี่ เลือดถูกเลย
ตัวอะไร
ไม่รู้มีเสียงหัวใจ
เฮ้ยอย่างเดียวพี่จอยตัว
อ๋อ The Hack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  The
อะไรพี่
อ่า มีไฟฉาย
Hack The Hack ได้ยินเสียงมันแห่อยู่
ตัวพี่จอยอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ยนี่หนึ่งวิด้วยนะ
โดนทีนึง
ต่อให้ส่องไฟฉาย หรือแทงหลังอะ
วิเดียวไอ้เหี้ย
ปั่น แล้วกูก็ปั่นไง ปั่นอย่างไม่มีอีโก้ไง เฮ้ย จะกินทองว่ะ
เออสุดแล้ว มุมกูแม่งไม่เห็นข้างหลังด้วย ติดเครื่องอ่ะ ไม่พี่จอยจูโคตรนานอ่ะ
สองเครื่องโอเคโอเค
โอ้ยนานมาก
สองเครื่องนะ
เข้ามาพี่เวฟ แล้วกูเจอโทเทมไฟละ
อ๋อหาแล้วไปอยู่เหรอ
ทัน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 
ไม่อยู่ข้างล่างเหรอ
ขีดขีดขีดขวามือไปสองคนไปสองคน
แข็งเลย เอาไปมึงเล่นบน
ขีดอัน
เอ้า
ไปไปไม่เอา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 
เอาไปที่แคทโทเทม
เราไปทำลาย
ที่ไหนพี่ที่ไหนที่ไหน
ตรงไหนกับดักกับดักไหนเดี๋ยวผมจะได้ไฟฉายจี้
ข้างหน้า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 
ไฟฉายจี้ไฟฉายจี้ไฟฉายจี้
โอ้โห
นี่คือมึงจี้เลยใช่ไหม
สี่แล้วเมื่อกี้
กูมันขีดขีดกับกูไว้อะ
ไม่กลับไม่กลับเอ้ยกลับมาเหรอ
ไม่กลับ กูไม่โดนทุกละ
ที่ไหนโนที่ไหน รู้แล้วว่าขี่ตรงมึงอ่ะ
อยู่กับกูอยู่กับกูบ้านเล็ก
มันขี่ไหนมันขี่ไหน
ขีด ล่างอ่ะโอ้โหขีดบ้านเล็กหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวให้ไอเลไปปราบ
นี่มาเอาไฟฉายไป
ได้ได้ อ่ะแลกกัน เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่า
เฮ้ยไม่
ไล่กูน้องไล่กูไล่กูไล่กูน้องถีบ
เทียม เท่าเทียมมาก
เฮ้ยมันทิ้งมันทิ้ง
ใจ
เออมันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่ถีบ
เออเออเออกูฉีกกูฉีกกูฉีกขึ้นบน
ไล่มึงไล่มึงไล่มึง
ไอ้เหี้ยอะไรกูบอกไอ้สัตว์
ฉีกช้าไปอ่ะ
ปั่นกลาง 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 ปั่นกลาง
ไอโนมึงบอกนี่รูนอยู่ไหนรูนอยู่ไหน
ลูกมันนั่งข้างๆบ้านเล็กเลย
กูแกะ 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 มึงไปมึงไปรับ
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกลับมาหารูนกลับมาวะ
ไม่กลับไม่กลับอยู่กู
ไม่กลับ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 อยู่ไอโนอยู่ไอโนเอากูแงะกูแงะ
ซาบูซาบูซาบูเฮ
เฮ้ยกูลากขึ้นข้างบน
ซาบูซาบูซาบูเฮแกสองคนไม่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวมุมนี้กูก็ได้นั่นน่ะ
บนบ้านใหญ่ ไม่ไม่ต่อไม่ไม่เอาไม่ตามไม่ตาม
นี่ไม่ว่าง เสร็จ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 
เรียบร้อยแล้วกูออกมาล่อ กูเจ็ดสองไม่ได้ไอ้เหี้ยไอแพดเจ็ดสองไม่ได้
ทิ้งทิ้ง
ตามไปเฟิร์ส
งอกูกู กูมานี่พับไปแล้วด้วย
ปั่นสายล่าง
กูมานี่อ่ะ
ปั่นสายล่าง
โอ้มานี่พับแล้วด้วยแต่กูมีลูกกูมีดูดฮุกนะไม่ต้องห่วงฉัน
เอ้ยกูกูพับแค่ไอ้นี่ไปอ่ะแมทแมทบวก
เฟิร์สมึงลากไปซ้ายบนไปล้มคอมแบบซ้ายบนได้ปะล่ะ
ได้
ยื้อ
สบายกูอยู่ขวาบนอ่ะเดี๋ยวกูลงขวาบนอ่ะ
เออนั่นแหละมึงมึงล้มคอมแบบไปเลยมีดูทุกอ่ะ ปั่นปั่นปั่นนี่ปั่นสายล่างอยู่
แล้วกูทำลายกับดักไงแล้วกูทำลายกับดักเพราะกระส่องไฟฉาย <laughs> ไอ้เหี้ยร้องไห้ไอ้สัตว์บอกเลยว่ามันร้องไห้แน่ กูได้ฮาร์ดไปไงแล้วกูได้ฮาร์ดไงแล้วกูหลอกไง พับไงแล้วกูพับไงแล้วกูส่องไง
ไปทำลายไม้ปะ
ไม่
เดี๋ยวกูไปยกเดี๋ยวกูไปยก
ตรงแมสบวกอ่ะ
ตรงกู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 
ยังยังไม่
ขวา
กูเข้าบ้านใหญ่นะ เขาไม่เอากูแล้ว
ไอสัตว์แม่งทำลายเหี้ย เฮ้ยเฟิร์สไล่กู
โอเค อยู่ไหนกัน
เฮ้ยไม่เอาหามึงหามึงเข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว
กูออกมาแล้วกูออกมาไกลแล้ว
กูยกไอ้เนี่ยไอ้ ขวาบนอ่ะ ขากลางอ่ะแถวๆ
กูไปเครื่องเสร็จกูไปเครื่องเสร็จกูไปเครื่องเสร็จ
ข้างบนอ่ะ
เห็นละมึงมามึงมากลางแมป
กลางแบบวะ
เออ
อ๋อเห็นละเห็นละ
เนี่ยปั่นอยู่นะ
ไอ้เหี้ยวกู
เฮ้ยมันหามึงวะน่ะ
มันตามมันตามมันตาม
รักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถ
ไปเฟิร์สนะ
ก็พับอุ้ยโห ดู
เครื่องกูเจ็ดสิบ
ส่องรอส่องรอส่องรอส่อง
เครื่องกูเจ็ดสิบ
โอ้โหหันหลังไอ้นี่ ส่อง กูไม่โดนกูไม่โดนทุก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 
เชี่ยเกมมันเป็นควยเลยวะ เออเดี๋ยวกูล่อให้
เครื่อง เครื่องกูเก้าสิบแล้ว
เฮ้ยมึงเอาไฟฉายจีดิถ้ามันว่ากับดักอะ เอาไฟฉายจีแม่งเลย
เออว่ะ
เนี่ยเนี่ยวาดวาดจีจีจีแล้วจีตรงเนี้ย
หายโง่
<laughs> กูก็ทำมันอย่างนั้นอะ
นี่ไงเจ็ดสองดีเฮียคำคมไอ้น้อง
กูไปเลยไงแล้วกูไปเลยไง มันมาตัดไปยังอะ กูเจ็ดสองได้วะ
เก้าเก้าเลย
ถึงว่า
กูหมุนครึ่งจอ แล้วกูหมุนครึ่งจอไง
เก้า
แล้วกูเข้าตู้ไง แล้วกูก็ไม่ออกตู้ไง จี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  แล้วกูโดดไง <laughs> สวยเพื่อน
โดนอะดรีนาลีนกูไงไอ้ยจังหวะดีจัดเลยอ่ะ นี่ไม่ได้บอกให้จุดเครื่องแน่แต่จังหวะดีจัดเลย
ได้ ได้ไฮไลท์เลยเนี่ย
โดนกูซีเจ
เอากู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 
อะดรีนาลีนเทคไง มันโดนซีเจอะดรีนาลีนเทคไอ้เหี้ยเมื่อกี้โคตรสวยอ่ะ
กูมองอยู่ไง
อยู่กูอยู่กูอยู่กูไล่กูไล่กู
ผสม ผสมให้หมดทุกอย่าง อ่ะฮิวกู เอาฮิวไม่ได้นี่หว่าใบฮิว
โอ้ อยู่กู
ไอ้สัสไม่ให้กิวกู
<laughs> กระโดดใบ
กูเปิดประตู
บนกูล่างไม่ได้ล่างอ่ะไอ้ทิ้ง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 ไม่เอา
กระโดดใบ
เฟิร์สไหมไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส
เปิดล่าง
บอส
เปิดล่างเปิดล่าง
ไอ้เฟิร์สไป
มาเปิดล่าง
เฟิร์สไป จี้ตูดอยู่จี้ตูดอยู่
มาถึงมัน
เออมันกับมึงอะจี้ตูดกูอยู่กูจี้ตูดมึงอยู่
ตัดเดี๋ยวตัดลาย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 เฮ้ยมึงตัดลายอะไรของมึงเนี่ย ไอ้เฮียมึงตัดลายอะไรของมึงไอ้ไดโน มึงตัดลายยี่อะไรวะเนี่ย
เก้าเก้าเก้าล่างเก้าเก้า
ตัดลายมึงตัดโอ้โอ้โอ้ โอ้
ไอ้เฟิร์สไปข้างหน้า
ไอ้ ไอ้โน
เสียงหาย
อยู่ข้างในก่อน เอออย่างนั้นแหละมาอีกคนนึงมาอีกคนนึงมาอีกคนนึงต้องมาอีกคนนึง
มันวิ่งไปนู่น
เสร็จแล้วแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ย
อยู่ไหน
โอ้โห
<laughs> มันจะเอากูได้เฮียมันจะเอากูไม่ได้
โอ้ย
ไอ้ไดโน
โอ้โห มึงก็ยังจะดัก โอ้โหแล้วกูแหลกอะไรเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้แก่นั่นใครอ่ะไอ้แก่นั่นใคร
ลงมา
เขาเข้ามาเทพเข้ามาเทพเข้ามาเทพกู
มึงนั่งอยู่เลยมึงนั่งอยู่เลยมึงนั่งอยู่เลย เออไอ้ดักไว้ดักไว้เออนั่นแหละดักไว้
หิวกู
มึงวิ่งมานี่วิ่งมานี่
เฮ้ยกูรอได้ฮะกูรอได้ฮะได้
บอกไว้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 รอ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 มันเข้ารอมันเข้ามานี่รอ
กูรอได้ฮะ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 
รอมันเข้านี่รอมันเข้านี่เราบอกสาม
แป๊บนึงได้ฮะใกล้ใกล้คูดาวเสร็จแล้ว
กี่ตรงไหน
เฮ้ยเฟิร์นมันเข้าไปข้างใน เฮ้ยยังอยู่ตรงหน้าไม้
ได้ฮะกูครบละ
โนมึงเนียนเข้าไปฮิวไอ้เฟิร์ส
ไม่ต้องไม่ต้องเนียนไม่ต้องเนียนนี่นี่นี่บล็อกโซนนี้
จะบล็อกทางไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สวยไปดิ
เรียบร้อย บอส ยากามิยังไงสวย โอ้ยบล็อกแบบเหนื่อยชิบหายเอากู
ดัง
ได้ไปสามร้อยหนุ่มเครื่องไฟ